คุณผู้ชมไปดูข่าวสังคมธุรกิจกันบ้างนะครับ ทางบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF ได้รับมาตรฐานรับรองระบบความปลอดภัยอาหารสัตว์ในระดับสากล และเป็นรายแรกรายเดียวของเมืองไทย ที่ได้รับการรับรองระบบ GMP+ ตลอดทั้ง Feed Value Chain สะท้อนภาพลักษณ์ผู้นำการผลิตอาหารสัตว์ปลอดภัย เพื่อผลิตอาหารสัตว์ปลอดภัยสู่ผู้บริโภคทั่วโลกครับ
นายเรวัต หทัยสัตยพงศ์รองกรรมการผู้จัดการบริหารธุรกิจอาหารสัตว์บก CPF รับมาตรฐานรับรองระบบความปลอดภัยอาหารสัตว์ในระดับสากล หรือ GMP+ จากนายสตีฟ เฮนดริก ริเซมา Managing Director บริษัท Control Union ประเทศไทยจำกัด โดยโรงงานผลิตอาหารสัตว์บกปักธงชัยได้รับ GMP+ B1 และโรงงานอาหารสัตว์ท่าเรือได้รับรองระบบ GMP+ B2 สำหรับการผลิตวัตถุดิบอาหารสัตว์ และ GMP+ B3 สำหรับขอบข่ายการขนถ่ายวัตถุดิบทำให้ CPF เป็นรายแรกและรายเดียวของไทย ที่ได้รับการรับรองระบบ GMP+ ตลอดทั้ง Feed Value Chain สะท้อนภาพลักษณ์ผู้นำการผลิตอาหารสัตว์ปลอดภัย เพื่อผลิตอาหารปลอดภัยสู่ผู้บริโภคทั่วโลก ณ อาคาร CP Tower ถนนสีลมซึ่งระบบ GMP+ เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ โดย CPF ได้รับความรู้จากโครงการความร่วมมือระหว่างสมาคมอาหารสัตว์ไทย และประเทศเนเธอร์แลนด์ ที่ถ่ายทอดความรู้แก่บุคลากรของบริษัท จนสามารถพัฒนาเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในการใช้ระบบดังกล่าว และเป็นต้นแบบให้กับโรงงานผลิตอาหารสัตว์ของ CPF และบริษัทอื่นๆ เพื่อยกระดับมาตรฐานอาหารปลอดภัยของประเทศไทยสู่สากล
เราตอกย้ำและคำนึงอยู่เสมอก็คือการผลิตอาหารสัตว์ซึ่งเป็นต้นน้ำซึ่งนอกจากจะได้มาตรฐานของอาหารสัตว์แล้วสิ่งสำคัญก็คือสามารถที่จะทำให้ผู้บริโภคนี้ปลอดภัยจากที่บริโภคเนื้อสัตว์ของ CPF ได้สร้างความมั่นใจ ฉะนั้นสิ่งที่เราได้รับรองมาตรฐานในครั้งนี้นี่ ก็เหมือนตอกย้ำว่าเราผลิตอาหารสัตว์ด้วยมาตรฐานและมีที่คุณภาพปลอดภัยต่อผู้บริโภค
Well, I think it's very good that we have a ceremony like this, because I think too often once we receive something or once we achieve something, we just move on to the next thing. But it's good to stand still with important achievements like this. So it's very nice to have a ceremony like this.
ธุรกิจอาหารสัตว์มีบทบาทสำคัญในการเป็นต้นน้ำของอุตสาหกรรมการผลิตอาหาร เพื่อการผลิตเนื้อสัตว์ นม ไข่ และอาหารอื่น ๆ ที่มีคุณภาพ CPF จึงให้ความสำคัญสูงสุดกับการผลิตอาหารสัตว์ที่ปลอดภัย สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ สอดคล้องกับมาตรฐานและข้อกำหนดของภาครัฐและประเทศคู่ค้า